สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hidden Moon Reader Channel นะคะ ในวันนี้เจนก็จะกลับมานะคะกับการแชร์เทคนิคนะคะ ถือว่าเป็นคู่มือนักอ่านไพ่ อี พี สาม แล้วกันนะคะ โดยเทคนิควันนี้ที่เจนนะคะจะเอามายกตัวอย่างนะคะ อาจจะเป็นเทคนิคที่ใครหลายคนนะคะ เคยใช้มาแล้ว หรือว่า เป็นเทคนิคที่ใครหลายคนนะคะ ยังไม่เคยนำมาใช้นะ แต่ถ้าเทคนิคนี้เจนแนะนำนะว่าถ้าสมมุติว่าใช้เป็นแล้วได้ฝึกใช้แล้วเป็นประจำนะคะ จะทำให้อ่านไพ่ได้ลึกมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะเวลาที่เราต้องอ่านเกี่ยวกับเรื่องความรู้สึกความสัมพันธ์ หรือการอ่านไพ่เพื่อเยียวยาหัวใจนั่นเองเทคนิคนี้นะคะ เจนไม่รู้หรอกว่าทฤษฎีแล้วมันชื่อเทคนิคอะไรกันแน่ แต่เจนจะเรียกเขาว่าเทคนิคการอ่านไพ่แบบสวมรอยนะคะ พูดง่ายๆก็คือเป็นการสวมบทบาทเข้าไปอยู่ในละครในหน้าไพ่นั่นเองนะคะ เราอาจจะเป็นตัวละครหน้าไพ่นะคะ มันก็จะทำให้เรานะคะไม่ได้อ่านไพ่แค่ความหมายตาม keyword อย่างเดียวแต่เราสามารถรู้สึกไปกับไพ่แต่ละใบได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเรามาคุยกันก่อนนะคะว่าการแชร์เทคนิคนะคะ หรือว่าเป็นเกี่ยวกับการทำคอนเทนต์ไพ่ของเจนนะคะ มันก็อาจจะไม่ได้ตรงตามทฤษฎีนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะอย่างที่บอกว่ามันเป็นเทคนิคของเจน มันต้องเป็นประสบการณ์นะคะที่เจนนะคะ หามาได้ด้วยตัวเองนะคะ หรือเป็นประสบการณ์ที่แบบรับรู้มากับตัวเอง แล้วมีความรู้สึกว่าอ๋อ เวลาที่เจนเจอปัญหาแบบนี้เจนก็จะแก้ไข วิธีการอ่านไพ่ของเจนด้วยวิธีนี้อ่ะแล้วเจนก็นำไปแชร์นะคะกับคนที่เข้ามาศึกษากับเจนนะอย่างเช่นนักเรียนของเจนนะคะหรือใครหลายๆคนเจนก็มีความรู้สึกว่าเออพอเราอธิบายเรื่องสิ่งนี้ไปนะคะทำให้เขาอ่ะมีมุมมองมิติในการอ่านไพ่ที่ลึกมากขึ้นนะคะปกติวิธีการอ่านไพ่ของเจนนะเจนก็จะมีสามมิติด้วยกันนะคะมิติแรกนะคะก็คือแน่นอนความหมายเชิงสัญลักษณ์ค่ะเราต้องรู้อยู่แล้วนะคะว่าไพ่แต่ละใบ ความหมายของเขาคืออะไร เจนไม่ได้คาดหวังและไม่ได้อยากให้ทุกคนจำความหมายแบบ ทั้งตำรา pattern นะคะ อย่างน้อยให้เรานะคะเข้าใจ keyword ก่อนว่าไพ่ใบนั้น keyword คืออะไร keyword หลักของมันคือสิ่งแบบ message ที่ไพ่ใบนั้นต้องการจะสื่อสาร อย่างที่สองนะคะก็คือการอ่านภาพหน้าไพ่นะคะ อย่าง อี พี ที่แล้วนะคะเจนทำเกี่ยวกับ storytelling มันคือการอ่านเรื่องราวนะคะ หน้าไพ่เหมือนฉากว่าเขาทำอะไรที่ไหน ตัวละครในหน้าไพ่มีอะไรบ้าง แล้วเขาต้องการจะทำอะไร มิติที่สามนะคะ ที่จะทำให้การอ่านไพ่ใบนั้นอ่ะมันสมบูรณ์ขึ้นไปอีกนิดนึงนะคะ ก็คือการ สวมรอยไพ่อะค่ะ คิดเลยว่าถ้าฉันเป็นไพ่ใบเนี้ย เขาจะมีอารมณ์แบบไหน แล้วเขาต้องการจะทำอะไร พอเรารู้เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ของไพ่ใช่ไหมคะ มันจะทำให้เราเข้าใจอารมณ์ของเจ้าชะตามากขึ้น และทำให้รู้ทิศทางของไพ่ได้มากขึ้นว่าเราควรจะแนะนำให้เขาทำอย่างไร ไม่ได้อิงแค่ความหมายของไพ่อย่างเดียว เพราะฉะนั้นเราไปดูกันนะคะ ว่าการสวมรอยไพ่เจนทำแบบไหน แล้วมันจะช่วยให้การอ่านไพ่ดีขึ้นได้อย่างไรบ้างนะคะ สมมติว่าเราอ่ะเวลาที่เราเปิดไพ่ขึ้นมานะคะ เราก็อาจจะได้เจอไพ่ที่แบบเป็นไพ่ major นะคะ ในบางครั้งหรืออาจจะเป็นไพ่ minor ซึ่งเขาจะมีความหมายหลักของเขาอยู่ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะมาดูกันนะคะ เอาไพ่ทาโร่ก่อนแล้วกันเนาะ จริงๆจะจะบอกว่าเทคนิคการสวมรอยไพ่อ่ะ มันใช้ได้กับไพ่หลายประเภทเลย เจนก็เลยเตรียมไพ่มาทั้งหมดสามสำรับนะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลย อ่ะ สมมุติว่า the power นะคะ เราก็จะมองว่าอะไรเป็นตึกพัง เพราะฉะนั้น power คืออะไรคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ สัญลักษณ์สายฟ้ามันคือสัญลักษณ์ของอะไรคะ กระทันหัน อ่ะ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว สัญลักษณ์ของไฟมันคืออะไรคะ คือการปฏิวัติ เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่ใบเนี้ยพอมองวิเคราะห์สัญลักษณ์กับ keyword แล้วมันอาจหมายความว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว หรือว่ามันเป็น เหมือนเป็นด่านเคราะห์แล้วกันนะคะ ที่ทำให้คนเราอะค่ะ ต้องซ่อมแซมตัวเอง เราพัฒนาตัวเองขึ้น อันนี้ถ้าเราอ่านในเชิงสัญลักษณ์ แต่ถ้าสมมติว่าเราอ่านในมุมสวมสวมรอยอะอ่ะ สมมติว่าเราสวมรอยนะคะ เราเป็นคนที่ออกมาจาก หอคอยอันเนี้ย เพราะอะไรถึงหนีจากหอคอยอะ เพราะเรากลัวไง เรามีความรู้สึกว่าเราไม่รู้หรอกว่าอยู่ข้างบนกับอยู่ข้างล่าง อันไหนเสี่ยงกว่ากัน เพราะฉะนั้นยังไง ยอมเปลี่ยนตัวเอง คือยอมแบบว่าไปเผชิญกับ สิ่งข้างหน้าดีกว่า เหมือนอารมณ์แบบว่าไปตายเอาดาบหน้านะคะ ถ้าแบบพูดแบบตรงๆนะ อ่า เจนก็จะมองแล้ว อ๋อ เจ้าชะตานะคะ เมื่อเขาเจอใบเนี้ย คือเขาก็รู้แหละว่า เออ อยู่ต่อก็เจ็บ ไปก็เจ็บ เพราะฉะนั้นยังไงอะ ไป ไปก่อนแล้วกันนะคะ คือก็ไม่รู้หรอกว่าข้างหน้ามันจะเป็นยังไง อันเนี้ยมันก็คือเป็นการสวมรอยในหน้าไพ่นะคะ ก็คือคิดและคิดตามอารมณ์ของคนที่อยู่ในหน้าไพ่เลย มันก็อาจจะทำให้เจ้าชะตาเขา เขาเรียกว่าอะไร เราเข้าใจอารมณ์ของเขามากขึ้นว่าตอนนี้อารมณ์เขาเป็นยังไง ไพ่ใบเนี้ยมันถึงปรากฏขึ้นมา บางทีไพ่ใบเนี้ยมันไม่ได้ปรากฏขึ้นมาเพื่ออยากจะเล่าสถานการณ์อย่างเดียว แต่ว่าไพ่ใบเนี้ยมันอาจจะปรากฏขึ้นมาเพื่อให้เราทำความเข้าใจนะคะว่า เขามีความรู้สึกอย่างไร เพื่อที่ว่าเวลาเราให้คำตอบเขาในเชิงการให้คำแนะนำนะคะ หรือการฮีลใจ เราก็จะรู้แล้วว่าถ้าคนที่มีลักษณะอารมณ์แบบเนี้ย เราควรจะให้คำแนะนำเขาอย่างไรนะคะ อันนี้ก็คือยกตัวอย่าง อ่ะ ไพ่อีกใบนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าไพ่ใบต่อไปแล้วได้อะไร อ่ะ สิบดาบนะคะ สิบดาบ เลขสิบคืออะไรคะ คือ แบบสมบูรณ์สุดแบบที่สุดแล้วนะคะ อันนี้คือแบบเล่าคร่าวๆนะสำหรับเลขสิบนะคะใน numerology นะคะ เป็นเลขสิบแบบตะวันตก ดาบคืออะไรคะ ดาบคือธาตุลมค่ะ ธาตุลมคือความคิดการตัดสินใจการสื่อสารนะคะ เพราะฉะนั้นพอเราสวมรอยนะคะ เป็นไพ่สิบดาบ เราอาจจะถามตัวเราเอง สมมติตัวเราเองอะเป็นคนที่เข้าไปนอนในนี้นะ เราถามว่าไอ้ฉันเนี่ยกำลังนอนอยู่ตรงพื้นน่ะ ตอนนี้ฉันเจ็บไหม หรือว่าฉันน่ะรู้สึกโล่งใจที่ทุกอย่างมันจบแล้ว อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเข้าใจแล้วว่าตัวละครนะคะ ในหน้าไพ่อาจจะรู้สึกอยู่สองอย่าง คือตอนนี้รู้สึกเจ็บปวดมาก กับอีกมุมนึงนะคะ เขามองไปทางข้างหน้า ประมาณว่าหวังว่าความเจ็บปวดครั้งเนี้ย ทุกอย่างมันโล่ง มันจบแล้ว เจ็บแต่จบนะคะ หรือถ้าเราคิดนะคะ การที่เราโดนปากดับปันเขาเรียกว่าอะไรอะ โดนดาบปักอยู่อย่างเงี้ย อาจจะหมายความว่าจริงๆอะ ฉันแบบนอนดาบปักอยู่ตรงเนี้ย แล้วฉันแบบไม่ลุกอะ ฉันลุกไม่ไหวแล้วหรือเปล่า หรือฉันจริงๆอะ ฉันก็อยากให้ใครสักคนมาช่วยอะ แต่ว่ามันไม่มีใครเข้ามาช่วยอะ หรือจริงๆแล้วเขาอาจจะแบบอยากนอนนิ่งๆ ไม่อยาก ไม่ได้อยากให้ใครมาช่วย คือประมาณว่าอยากจะแบบจบเรื่องด้วยตัวเอง แล้วแบบทำทุกอย่างแบบให้มันโล่งใจด้วยตัวเองอ่ะ พอเรามองมุมเนี้ยเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราจะรู้สึกแล้วว่า อ๋อ เจ้าชะตาเขาน่าจะมีความรู้สึกประมาณนี้ มันคือการใส่อารมณ์เข้าไป แล้วก็จะรู้แล้วอารมณ์ในหน้าไพ่ใบเนี้ย เวลาที่เจอสิบดาบมันหมายความว่าแบบเหมือนคนที่แบบเจ็บอะแต่รู้สึกโล่งใจนะคะ หรืออาจจะประมาณว่าเจ็บอะแต่ไม่มีใครมาช่วยเอาดาบออกเลยอ่ะ ซึ่งแต่ละบริบทของคำถามน่ะ มันก็จะทำให้อารมณ์ของหน้าไพ่มันออกมาไม่เหมือนกันด้วยนะ สมมติถามว่าแบบทำไมเราถึงเป็นแบบนี้ กับสมมติถามว่าเราทำยังไง มันถึงจะหาย แบบทุกอย่างมันถึงจะจบลง หรือมีความถามที่ว่าว่ามันจะจบลงจริงไหมนะคะ การที่เราใส่อารมณ์ร่วมลงไปในหน้าไพ่ มันก็จะทำให้เราอะได้มีมุมมองที่ลึกซึ้งขึ้นนะคะ เกี่ยวกับด้านความรู้สึกและอารมณ์ว่าเขารู้สึกยังไง มันก็อาจจะทำให้การให้คำตอบของเราบทสรุปอะมันเป็นไปในเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นในทางที่ชัดเจนมากขึ้น เพราะว่าบางคนอาจจะแบบมีความรู้สึกว่าเขาต้องจบอ่ะเหมือนแบบคำถามนะคะ แล้วก็ไพ่สภาวะรอบข้าง อารมณ์ของเจ้าชะตาในตอนนั้นน่ะ มีความรู้สึกว่าเขาอยากจบแล้ว แต่เขาแค่อยากจะรู้ว่าเขาจะจบยังไง อ่ะ เราก็มาลองมองนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเจอเคสเดียวกับเจ้าชะตา แบบว่าสุดๆแล้วอ่ะ แล้วไพ่ใบนี้มันออกมา เราอาจจะบอกว่ามันเจ็บแหละ แต่ก็คือแบบว่าท้ายที่สุดคุณก็จะโล่งใจนะคะ ว่าทุกอย่างมันจบแล้ว อาจจะดูสัญลักษณ์เพิ่มเติมนะคะ ว่าสมมุติว่าเราเห็นแสงสว่างอยู่ข้างหน้า อาจจะเหมือนแบบว่าตาเขาทอดมองไปที่แสงสว่าง คือมีความรู้สึกว่าเสียสละตัวเองแล้วอ่ะ ยอม ยอมแบกทุกอย่าง ยอมเจ็บอยู่คนเดียวอ่ะ แล้ว มันจะจบได้ยังอ่ะสมมุติว่าพอเรามองตรงเนี้ยเรามีความรู้สึกว่าเจ้าชะตาเขาดำเนินมาถึงตรงนี้และอนาคตของเขาอ่ะพอเราใส่อารมณ์เข้าไปอ่ะเราดึงอารมณ์จากหน้าไพ่เรามีความรู้สึกว่าเออเจ้าชะตาเขาเชื่อแล้วแหละว่าแบบ มันจบจริงๆคือแบบอยากจะไปต่อจริงๆเพราะฉะนั้นเห็นป่ะทิศทางในการให้คำตอบของเราอ่ะมันก็จะชัดเจนมากขึ้นว่าเราต้องการที่จะให้คำตอบเขา แบบไหนกันนะคะอันนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างนะคะเอาอีกสักตัวอย่างไหมคะเดี๋ยวลองดูอ่าสามดาบ อย่างที่บอกว่าเลขสามนะคะสำหรับเจนเลขสามมันคือการพัฒนาการเติบโตนะคะการแบบขยับขยายดาบมันคือความคิดนะคะคืออะไรการตัดสินใจการสื่อสารแสดงว่าตอนเนี้ย เขาอะมีอ่าเกี่ยวกับความคิดนะคะเจนจะบอกว่าดาบนะคะการที่ว่ามีดาบมากขึ้นเท่าไหร่นะคะความคิดของเขามันอาจจะเป็นไปในทางลบมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเจนมองว่าบางคนจะมองว่าไพ่สามดาบคือไพ่อกหักใช่ไหมแต่ถ้าให้เจนมองนะเจนมีความรู้สึกว่าหัวใจของเขาที่มันถูกทิ่มแทงอ่ะมันกำลังขยับขยายตามอิทธิพลของเลขสามเพราะฉะนั้นหมายความว่าอารมณ์เสียใจของเขาหรืออารมณ์น้อยใจของเขาช่วงนี้มันกำลังเติบโตขึ้นมา อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเจนอ่ะก็จะสวมรอยนะคะถ้าสวมรอยเป็นไพ่สามดาบเจนจะมีความรู้สึกว่าเนี่ยคือหัวใจของเจนเองแหละแล้วเจนมีความรู้สึกว่าไอ้เข็มหรือดาบที่มันปักหัวใจของเจนอ่ะมันขยับขยายมากขึ้นเพราะฉะนั้นนะคะหมายความว่าไพ่ใบนี้เจนอาจจะมีความรู้สึกว่า ความรู้สึกของเขามันถูกขยับขยายถ้าเขากำลังเสียใจก็อาจจะน้อยใจมากขึ้นหรืออาจจะแบบว่าเขาอาจจะแบบอยากให้ใครสักคนรับรู้ว่าเขาเสียใจอ่ะอาจจะเป็นตัวเจนก็ได้เจนเปิดคำถามที่เจนเจอสามดาบเจนก็จะใส่อารมณ์ของเจนไปในหน้าไพ่นะคะว่าเจนก็อยากให้ใครรู้แหละว่าเจนเสียใจอ่ะอยากให้ใครสักคนนะเห็นน้ำตามั่งว่าแบบตอนนี้ฉันไม่ไหวแต่แบบไม่ไม่มีคนเห็นนะแบบทุกคนแบบเห็นว่าฉันเข้มแข็งนะคะแต่จริงๆคือแบบปัญหานะคะหรือแบบ ดาบที่มันปักอยู่ในใจอ่ะมันกำลังขยับขยายนะคะด้วยอิทธิพลของเลขสามเจนก็มีความรู้สึกว่าก็คืออึดอัดใจอ่ะ อยากให้คนเห็นว่าเราอ่อนแอแบบอยากให้ใครสักคนปลอบใจแต่มันไม่มีไงความรู้สึกในด้านลบนะคะความคิดในด้านที่มันเป็นลบมันก็เลยขยับขยายมากขึ้นอ่ะอันนี้ก็เป็นมุมมองนะคะที่เจนใส่เทคนิคการสวมรอยไปกับสามดาบนะคะเพราะฉะนั้นการใส่เทคนิคการสวมรอยนะคะเราอาจจะไม่ต้องใส่ความหมาย keyword ของไพ่เข้าไปแต่ใส่อารมณ์ของเราเข้าไปนะคะอารมณ์ส่วนตัวของเรานั่นแหละ เข้าไปนะคะ ว่าถ้าเราเป็นหัวใจดวงเนี้ย แล้วเราโดนดาบทิ่มแทงแบบเนี้ย เราจะมีความรู้สึกแบบไหนนะคะมันก็จะทำให้การอ่านไพ่อะมันมีมิติมากขึ้นนั่นเองนะอ่ะ อีกสักตัวอย่างนึงแล้วกันนะคะเผื่อแบบว่าไม่มีใครเห็นภาพตามเจนหรือว่าแบบยังคิดตามเจนไม่ทันนะคะเพราะอย่างที่บอกว่าเทคนิคการสวมรอยนะเจนขอบอกว่าคู่มือตำรานะคะหรือว่าแบบว่าสิ่งที่เราศึกษามานะคะในเชิงรูปธรรมอ่ะมันอาจจะ ไม่ได้ไม่ได้ครอบคลุมทุกมิตินะคะการสวมรอยพูดง่ายๆก็คือมาจากใจเราล้วนๆมาจากจิตของเราเลยนะคะว่าจิต อารมณ์ของเรา ที่มีต่อหน้าไพ่ใบนั้นน่ะ เราเขาเรียกว่าไงพอเราเห็นตัวละครหน้าไพ่หรือเราแบบ ติ้งต่างจินตนาการว่าเราอยู่ในหน้าไพ่ใบนั้นน่ะ มันจะทำให้แบบเหมือนมิติในการอ่านไพ่อะมันถูกเปิดขึ้นมาอีกมิติหนึ่งนะคะทำให้เราเข้าใจไพ่แต่ละใบมากขึ้นนะคะจะมีความรู้สึกว่ามือใหม่ที่กำลังศึกษาจากตำราน่าจะต้อง อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการใส่เทคนิคสวมรอยไพ่เข้าไปด้วยเพราะมีความรู้สึกว่าถ้าคุณใส่ได้นะคะมันจะแบบยกระดับการอ่านไพ่แบบว่าให้เราเข้าใจแบบ ทุกคำถามเข้าใจผู้ที่มา ตั้งคำถามกับเราได้ดีขึ้นอ่ะสมมุติว่าเป็น The Fool นะคะ The Fool เราก็จะบอกว่าอะไรเขาเป็นคนโง่ The Fool คืออะไรรักอิสระไม่ผูกมัดนะคะ อ่า แต่ถ้าสมมุติว่า The Fool นะคะให้เจนนิยามเขานะจาก ตัวเจนนะคะสมมุติว่าเจนสวมรอยเข้าไปเป็น The Fool นะคะเจนก็จะมองว่าคนเนี้ย เป็นนักเดินทางอ่ะสมมติเจนละกันเจนกำลังจะเดินทางไปที่ไหนสักที่นึงอันนี้คือมโนนะจะเดินทางไปที่ไหนสักที่นึงนะคะแล้วมีความรู้สึกว่า วันนั้นคือแบบอยากจะเดินชิลๆไม่ได้อยากจะแบบว่าเคร่งเครียดอะไรมากนะคะอาจจะแบบอ่ะอันนี้มีน้องหมานะอาจจะพาน้องหมาไปเดินเล่นนะคะแล้วก็เราก็จะเห็นนะคะตามสไตล์ของ The Fool นะคะมีสัญลักษณ์พระอาทิตย์อยู่ข้างบนมีลิลลี่นะคะแสดงว่าเราอาจจะแบบเดินทางไปหาใครสักคนอยากจะไปมอบมิตรภาพดีๆให้นะคะแต่ว่าข้างหน้ามันมีหน้าผาอ่ะอันนี้ก็คือตามสไตล์ของ The Fool นะว่าอ๋อเขาอาจจะไม่ระมัดระวังตัวนะคะเป็นคนที่แบบว่าเพลินไปหน่อยนะคะไม่ค่อยมองโลกความเป็นจริง อ่ะ พอเจนสวมรอยนะคะเป็น The Fool เจนก็จะมีความรู้สึกว่าถ้าเจนเป็นคนที่อยู่ในหน้า The Fool เนี้ยเป็นเป็นนักเดินทางคนนี้เลยจะมีความรู้สึกว่า เจน จะเป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันขณะไม่ได้สนว่าอดีตจะเป็นยังไงไม่ได้สนว่าอนาคตเป็นยังไงนะคะแต่ว่าถ้าฉันเป็นไพ่ The Fool นะคะฉัน ไม่รู้หรอกว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงแต่ว่าฉันเชื่อว่าแบบวันเนี้ยณตอนเนี้ยโลกใบนี้ไม่ได้ใจร้ายกับฉันอะเออฉันอยู่กับปัจจุบันขณะถ้าสมมติว่าเจนจะมีความรักนะคะหรือแบบชอบใครสักคนการที่เจนแบบว่าเป็นคนแบบ The Fool นะคะเจนก็จะสวมรอยว่าเจนก็เป็นคนที่แบบอยู่กับปัจจุบันขณะเป็นคนที่ไม่ได้สนใจว่าความรักนะคะอดีตของคนรักหรืออดีตของตัวเองมันจะแบบล้มเหลวยังไงมานะคะแล้วก็ไม่ได้สนใจด้วยว่าอนาคตมันจะต้องเป็นไปในทางนี้ทางนี้นะคะอ่าเจนก็จะสวมรอยว่าเขาก็แค่ต้องการแบบปัจจุบันขณะมีความสุขกับชั่วขณะมีมิตรภาพที่มันกำลังดีอยู่กำลังรักกันอยู่นะตอนนี้อันนี้ก็คือเป็นการที่เจนสวมรอยให้กับไพ่ The Fool ฉะนั้นมุมมองในการสวมรอยไพ่อะมันจะต้องต่างนะคะหรือมันอาจจะต่างจากทฤษฎีพอสมควรแต่มันเป็นการใส่รายละเอียดเป็นการใส่มิติหนึ่งนะคะและมิติเนี้ยมันจะทำให้ทุกๆคนนะเข้าใจกับหน้าไพ่ของตัวเองมากขึ้น ลองดูนะคะอ่ะสมมุติว่า อันนี้มันคือการสวมรอยให้กับไพ่ทาโร่นะคะ เราลองมาสวมรอยให้กับไพ่ Oracle ดีไหม เราหยิบมาสักชุดหนึ่งนะคะ อ่า อันนี้นะคะ วิขอแนะนำก่อน ไม่ได้ขายของนะคะ เพราะว่าอันนี้แนะนำจริงๆ คือไพ่ชุดเนี้ยก็คือไพ่จุดเทียนสองนะคะ ของอาจารย์สมบูรณ์สุขนั่นเอง ซึ่งอาจารย์สมบูรณ์สุขเขาก็จะมีไพ่อีกสองชุดนะคะ ก็คือไพ่แสงสุขกับทำดีสมหวัง ซึ่งจริงๆอ่ะเจนคิดว่าเจนน่าจะเคยทำรีวิว หรือว่าเจนเคยทำแนะนำไพ่ Oracle นะ เราเจนแนะนำสองชุดนั้นไปแล้ว แต่ชุดเนี้ยเจนก็อยากจะบอกว่า เป็นไพ่ที่อ่านง่ายนะคะสำหรับมือใหม่ หรือว่าคนที่แบบว่าอยากได้ไพ่ Oracle คู่ใจสักชุดหนึ่งที่แบบไม่ได้มีธีมอะไรที่โดดเด่นมาก ไม่ได้แบบเป็นธีมเทพเจ้า เป็นธีม เกี่ยวกับความเชื่อ เป็นธีมเกี่ยวกับโลกวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ อันนี้เขาก็จะเป็นธีมแบบเกี่ยวกับชีวิตประจำวันเลยนะคะ ซึ่ง จากการที่เจนเช็คกับลูกดวงมานะคะ feedback ที่มีต่อไพ่ใบเนี้ยลูกดวงหลายคนค่อนข้างชอบนะคะ หลังๆเริ่มมีลูกดวงหลายคนบอกว่าดูไพ่ให้หน่อยได้ไหม เราใช้ไพ่ชุดนี้ชุดเดียว เพราะว่าชอบมากนะคะ ก็เลยอยากจะแนะนำลองมาดูนะคะ สมมติการสวมรอยในหน้าไพ่ เราไม่ต้องดูนะคะว่าไพ่ keyword เนี้ย ความหมายที่แท้จริงคืออะไร การสวมรอยไพ่ เราเป็นผู้หญิงคนนี้ค่ะ เราก็จะมีความรู้สึกว่า อ๋อ ผู้หญิงคนนี้เขากำลังอยู่ในงานศพอยู่ที่เมรุ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราสวมรอยเป็นละครตัวละครหน้าไพ่ก็อาจจะว่าตอนนี้เรากำลังพยายามนะคะ ยอมรับอ่าว่าใครสักคนนึงเขาจากเราไปแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ ในการยอมรับว่าใครสักคนจากเราไปอารมณ์จะเป็นแบบไหนอ่ะเราลองพยายามคิดตาม เพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะ พยายามที่จะ ยังไงคะ สดใสร่าเริงมากขึ้น ถึงแม้ว่าตอนนี้ใบหน้าของเขาอ่ะมันมันไม่ใช่แบบนั้นอ่ะแต่เขาคาดหวังว่ามันจะดีขึ้นอ่ะแล้วสัญลักษณ์ของพระจันทร์เสี้ยวนะคะ เจนบอกแล้วสัญลักษณ์ของพระจันทร์เสี้ยวนะคะ มันคือการถอยกลับมาทบทวนตัวเอง เพราะฉะนั้นช่วงเนี้ยอาจจะหมายความว่าเจ้าชะตาเนี่ยที่หรือว่าเป็นตัวเราที่สวมรอยอยู่ในไพ่ใบเนี้ยอาจจะต้องตั้งหลัก เพราะฉะนั้นเราก็จะมาคิดแล้ว เอ๊ะ ถ้าฉันเป็นผู้หญิงในหน้าไพ่เนี่ย ฉันจะตั้งหลักยังไง อ่ะเราก็จะเกิดกระบวนการคิดตามนะคะว่า อ๋อ วิธีการตั้งหลักของไพ่ใบเนี้ย ถ้าเป็นฉันนะ ฉันจะทำแบบนี้นะ ฉันจะแบบ หยุดพักกับตัวเองสามวัน แล้วฉันก็จะแบบหาเรื่องไปเที่ยวนะคะ เพื่อทำให้ตัวเองดีขึ้น หรืออาจจะ อ่าเป็นวิธีที่แต่ละคนถนัดละกันนะคะ ในเวลาที่ทุกคนเจอความรู้สึกที่เศร้า เจอความสูญเสีย อ่าเห็นป่ะพอมันมีเทคนิคการสวมรอยไพ่ปุ๊บนะคะ สมมติติ้งต่างว่าเราเป็นตัวละครหน้าไพ่ หรือเจ้าชะตาเขาเป็นตัวละครหน้าไพ่นะคะ เราก็จะสามารถนะคะให้คำแนะนำในอีกแง่มุมหนึ่งได้ อ่ะเดี๋ยวลองใหม่ อ่ะสมมุติว่าเป็นไพ่ใบนี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าเป็นยังไงผู้ชายครึ่งผู้หญิงครึ่งนะคะ อาจจะ อ่ะถ้าสมมติเจนสวมรอยไพ่นะ พอฉันเป็นอย่างเงี้ยหมายความว่าอาจเจนอาจจะต้องแบบมีความเข้มแข็ง กึ่งนึง มีความอ่อนโยนกึ่งนึงนะคะ หรืออาจจะหมายความว่าช่วงนี้ต้อง balance นะคะ พลังงานของตัวเองอ่าอันอันนี้คือไม่ได้ตามแบบ keyword ไพ่แล้วนะ สวมรอยเลยว่าถ้าฉันเป็นไพ่ใบเนี้ยเป็นคนที่แบบว่าต้องมีความเข้มแข็งและความอ่อนโยนครึ่งครึ่งมันหมายความว่ายังไงอ่ะอาจจะต้อง active ด้วยครึ่งนึง แล้วก็ใช้ยังไงอะไพ่ของผู้หญิงก็คือวางแผนครึ่งหนึ่งอ่ะมันอาจจะหมายความว่าถ้าในเรื่องของการทำงานนะคะ เจนอาจจะมองว่าอ๋อคนนี้เขาอาจจะแบบว่าทำงานมันต้องแบบพลังงานของผู้หญิงคือการแบบถ้อยทีถ้อยอาศัย ผู้หญิงเขาจะถนัดในการวางแผนกลยุทธ์นะคะ เขาจะโดดเด่นทางด้านนี้งานเบื้องหลัง พลังงานของผู้ชายนะคะ ในด้านการทำงานก็อาจจะหมายความว่าลงมือทำเพราะฉะนั้นอาจจะหมายความว่าต้องลงมือทำด้วย แล้วก็ต้องวางแผนด้วย มันอาจจะหมายความว่าการทำอะไรหลายอย่างให้มันครอบคลุมอ่ะเห็นไหมพอเราสวมรอยไพ่เราก็จะสามารถดึงมุมมองที่มันมากมายแตกต่างออกมาอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะเทคนิคเนี้ยลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะสำหรับไพ่ Oracle ก็ใช้ได้และเจนมีความรู้สึกว่าใช้ได้ดีด้วยอ่ะมาอีกไพ่ชุดหนึ่งแล้วกันนะคะ ซึ่งเป็นไพ่ที่เจน ถนัดแล้วกันอ่ะแล้วเป็นไพ่ที่เจนชอบมากนะคะ ในบรรดาไพ่ทั้งหมดก็คือเลอนามองนั่นเอง เชื่อไหมว่าเลอนามองนะคะ เจนพยายามสอนนักเรียนมาตลอดว่าไพ่เลอนามองอ่ะเขามีอารมณ์และมีความรู้สึกของเขาอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะอารมณ์ของไพ่เลอนามองกันนะคะ ไพ่ใบนี้ค่ะยี่สิบเก้านะคะ partner จริงๆก็คือไพ่ Man นั่นแหละค่ะ สมมุติว่าไพ่ Man นะคะ ในการสวมรอยไพ่นะคะ Man เราก็จะเข้าใจว่าเขาคือผู้ชายเป็นไพ่บุคคล แต่หลายครั้งนะคะที่ไพ่ Man ปรากฏขึ้นมาในหน้าไพ่เลอนามองแล้วมันไม่ได้แปลว่าบุคคลอ่ะพอมันไม่ได้แปลว่าบุคคล มันแปลว่าอะไรอ่ะ ถ้าสมมุติว่าไพ่เลอนามองนะคะ ที่เป็นไพ่ Man เราจะมองให้มันลึกเข้าไป เจนก็จะมองว่า man คือผู้ชาย เพราะฉะนั้นถ้าไม่ได้หมายถึงเพศชาย ไม่ได้หมายถึงผู้ชายที่เป็นบุคคล เขาก็หมายถึงพลังงานของเพศชายค่ะ พลังงานของเพศชายคืออะไร คือหยาง เป็นพลังงานของการ manifest เป็นพลังงานของการกระทำ การ active นะคะ ความมุ่งมั่น เรามีความรู้สึกว่าจุดเด่นของผู้ชายคืออะไร เข้มแข็ง active มีกำลังเยอะ เพราะฉะนั้นนะคะไพ่ใบนี้ถ้าสมมติตกอยู่ตำแหน่งที่เป็นคำแนะนำหรือแนวโน้มในอนาคต ไม่ได้อาจจะไม่ได้หมายความว่า เจ้าชะตานั้นจะมีผู้ชายคอยให้ความช่วยเหลือก็ได้ แต่ว่าถ้ามองแบบสวมรอยไพ่นะคะ สมมติว่าเจ้าชะตาเป็นผู้หญิงอะแต่เปิดได้ไพ่ที่เป็นผู้ชาย อาจจะหมายความว่าเขาจะต้องมีพลังงานชีวิตที่เข้มแข็งนะคะ มีไปเสริมสร้างความแข็งแกร่งทางร่างกาย หรือลงมือทำด้วยความมุ่งมั่นอ่ะอย่างที่บอกว่าเพศชายอะพลังงานของเขาเป็นพลังงานของการทำมันจะเป็นพลังงานของ masculine นะคะ แสดงว่าเจ้าชะตาเขาอาจจะต้องแบบมีพลังงานของ masculine เข้ามาช่วยด้วย เขาถึงจะสามารถผ่านพ้นปัญหานั้นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นในการอ่านไพ่แบบสวมรอยเห็นป่ะพอเรา รู้ถึงพลังงานของไพ่อะหรือว่ารู้ถึงว่าอารมณ์ของไพ่มันเป็นยังไง มันก็จะทำให้การดึงคำตอบมันดึงออกมาได้หลายมิติ ในการดึงคำตอบจากการสวมรอยไพ่นะ สิ่งที่เจนเห็นชัดเจนเลยแน่นอนค่ะ คำตอบที่เกี่ยวกับด้านความสัมพันธ์ คำตอบที่มันมีเรื่องของอารมณ์และสิ่งที่เป็นนามธรรม และสามนะคะ คำตอบเกี่ยวกับด้านการฮีลใจนะคะ ว่า ไพ่แต่ละใบสามารถฮีลได้ยังไง เมื่อเราเข้าใจอารมณ์ของไพ่อะเข้าใจว่าไพ่เนี้ยเขาให้ความรู้สึกนึกคิดยังไงนะคะ เราจะสามารถให้คำแนะนำกลับไปได้อะ เอาไพ่ไปไหนดีอะไพ่ใบนี้แล้วกัน ไพ่ The Stork นะคะ ก็คือไพ่นกกระสา ไพ่นกกระสาเราก็จะรู้ว่าอ๋อถ้าไพ่นกกระสาขึ้นมาคืออะไรคะ การเดินทาง การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ แต่เราลองมอง การสวมรอยไพ่ ถ้าสมมติว่า keyword มันคือการเปลี่ยนแปลงการพัฒนา แล้วเราอ่ะเป็นคนที่จะต้องพัฒนาตัวเอง เพื่อให้ตรงกับ keyword ของ Stork อ่ะหรือนกกระสาเราจะเป็นยังไง เราก็จะต้องมองลึกเข้าไปว่าอ๋อ คนที่เขาอยากพัฒนาตัวเองเขาต้องเป็นยังไงอ่ะ ต้องมุ่งมั่น ต้องตั้งใจ ต้องหมั่นศึกษา ต้องขวนขวาย ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองก้าวไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นนะคะไพ่ The Stork Lenormand เนี่ย เมื่อเขาไปอยู่ในตำแหน่งอนาคตหรือว่าแนวโน้ม มันอาจจะบอกได้ว่าเจ้าชะตาเขายังไงคะ เขาจะพัฒนาไปได้ไงคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องการให้คำแนะนำกลับไปด้วย แล้วก็บอกว่าต้องพัฒนาตัวเอง ต้องไม่หยุดหาความรู้นะคะ พาตัวเองไปอยู่จุดนั้นให้ได้ อ่ะ เชื่อป่ะ แค่พูดว่า อนาคตเขาจะอัปเกรดตัวเองได้กับอนาคตนะคะ เขาจะต้องหาสิ่งที่ทำให้ตัวเองอัปเกรดขึ้นมา เชื่อป่ะ แค่พูดสองประโยคเนี่ย มันกลับกันนิดนึงอะ ความคิดของเจ้าชะตาเขาจะเปลี่ยนนะ ถ้าสมมติว่าเจนอะเคยเจอนะ เหมือนว่า บอกว่าอนาคตจะดี แล้ว ท้ายที่สุด มันไม่ได้เป็นเหมือนที่อนาคตเขาเรียกว่าอะไรสิ่งที่เขาเจออะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ไพ่ทำนาย เพราะเขาอะมั่นใจว่าอนาคตเขาจะดี เขาก็เลยปล่อยจอยนะคะ เพราะฉะนั้นเจนเลยเวลาที่เจนเจอไพ่ในตำแหน่งของอนาคต เจนมักจะไม่ได้บอกนะว่าชี้เป็นชี้ตายว่าอนาคตเธอจะสำเร็จ อนาคตเธอจะดี ถึงแม้ว่าไพ่มันจะมีแนวโน้มแบบนั้นก็ตาม เจนมักจะให้คำแนะนำกลับไปทุกครั้งนะคะ เจนมักจะแปลงตำแหน่งอนาคตให้เป็นแนวโน้ม หรือว่าสิ่งที่ เราควรจะต้องให้คำแนะนำนะคะ แล้วถ้าสมมติไพ่ใบนี้มันไปตกอยู่ตำแหน่งนั้น เจนก็จะบอกว่า เธอสำเร็จได้ แต่เธอก็ต้องพัฒนาตัวเอง ตอนนี้อยากเรียนอะไรเรียน อยากทำอะไรทำนะคะ หาลู่ทางให้ตัวเองเลื่อนตำแหน่ง ลองดูซิว่ามันพอจะมีอะไรที่เสริมได้ไหม สมมติว่าถ้าเรียนภาษานิดนึง แล้วเธอพัฒนาตัวเองได้ เธอไปเรียน เห็นว่าเราจะพอเราสวมรอยไพ่ปุ๊บ เราก็จะรู้แล้วว่า อ๋อ ถ้าสมมติว่าเราแบบจะแบบอยากพัฒนาตัวเอง เราต้องทำยังไง พอเรารู้แล้วว่า อ๋อ เราต้องทำแบบนี้นะ เราก็จะแนะนำเขาได้ไงคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไพ่ทุกชนิดอะ เราสามารถอ่านเพื่อให้คำแนะนำนะคะ หรือฮีลใจได้ เพราะว่าเจนก็จะเจอคำถามเยอะเหมือนกันว่า อ๋อ ถ้าหนูอยากทำนายหนูต้องอ่านทาโร่ ถ้าหนูอยากแบบว่าให้ทุกอย่างมันแม่นยำต้องไปเลอนามอง ถ้าหนูอยากอ่านใจคนได้หนูต้องไปออราเคิล ซึ่งเจนจะบอกว่ามันไม่ถูกสักทีเดียว ไพ่ทาโร่นะคะ ก็สามารถให้คำแนะนำได้ สามารถอ่านจิตใจและ healing เจ้าชะตาได้ ไพ่เลอนามองนะคะ เขาก็สามารถอ่านเพื่อให้คำแนะนำได้ อ่านเพื่อ healing ใจคนได้ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้อยู่ที่ว่าไพ่แต่ละใบแต่ละสำรับแต่ละประเภทนะคะ เขา จะต้องอ่านได้แบบนี้แบบนี้แบบนี้เท่านั้น อย่างที่บอกว่าการสวมรอยนะคะ แล้วการที่แบบเราเข้าใจไพ่แต่ละประเภทในมิติที่มันลึกซึ้งขึ้นไปนะคะ มันก็จะทำให้การอ่านไพ่ของเราอ่ะ มันเปิดไปด้วย เพราะฉะนั้นเทคนิคการสวมรอย เจนมองว่ามันไม่ใช่แค่เทคนิค แต่มันเป็นการพาเราอ่ะเปิดใจนะคะ ไปให้กับไพ่แต่ละใบนั่นเองนะ อ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อเราเข้าใจอารมณ์ไพ่แบบนี้ มันก็จะทำให้คำถามแน่นอนมันลึกขึ้น คำตอบมันลึกซึ้งมากขึ้น มันดูอ่อนโยนละมุนมากขึ้น และแน่นอนค่ะ เมื่อเราเข้าใจอารมณ์ของเขา เข้าใจ pain point ของเขา เราก็จะเข้าใจแล้วว่าเราจะรักษาฮีลเขาได้อย่างไรนะคะ อ่ะ อย่างเช่นเราอาจจะแบบ ผ่านจากเทคนิคการสวมรอยนะ การใส่แบบว่าจิตวิญญาณของเรานะคะ แบบใส่ความรู้สึกนึกคิดของเราไปในหน้าไพ่แต่ละใบ มันอาจจะแบบทำให้เรามองได้ อ๋อ เจ้าชะตา ตอนนี้เขากำลังโทษตัวเองอยู่ อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะแบบว่าเขาไม่ต้องโทษตัวเองนะคะ คือแบบว่าต้องมีความสุขบ้าง สมมติว่าเราเห็นแบบไพ่เขาสามใบแล้ว ดูแล้วว่าเขาแบบน่าจะผ่านปัญหาไปได้ แต่เรามีความรู้สึกว่าเขากำลังอมทุกข์อยู่ เหมือนทุกข์เพราะตัวเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะให้คำแนะนำเขาได้แล้วว่าเราโทษตัวเองอยู่หรือเปล่า ถ้าเราโทษตัวเองอยู่นะคะ เราพยายามปล่อยใจให้สบายไหม แบบไปทำอย่างอื่นคลายเครียด เราก็จะสามารถให้คำแนะนำได้ แล้วมันจะทำให้ feedback ในการดูไพ่ครั้งนั้น มัน ไปได้ด้วยดีนะคะ เพราะทุกคนแน่นอนค่ะ เขาเข้ามาเพื่ออะไรคะ แน่นอนเขาก็อยากรู้แหละว่าอนาคตเขามันจะเป็นไปในทางทิศทางไหน แล้วเขาก็อยากได้ความสบายใจแน่นอนค่ะ ไม่มีใครอยากแบบว่ามาดูไพ่เพื่อมาโดนแบบแม่หมอตำหนินะ <laughs> ฉะนั้นนะคะ การให้คำแนะนำที่ดีนะคะ เป็นประโยชน์แล้วมันอยู่ในขอบเขตของจรรยาบรรณ เจนมองว่ามันจะทำให้การอ่านไพ่ครั้งนั้นนะมันจบด้วยดีสร้างความประทับใจนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็น เทคนิคพิเศษของเจนนะคะ ที่เจนอ่ะอยากจะแนะนำนะคะ ให้กับคนที่กำลังศึกษาไพ่อ่ะอาจจะเป็นมือเก่ามือใหม่ก็ได้นะคะ หรือว่าคนที่แบบมีความรู้สึกว่า อยากอ่านไพ่ให้มีมิติมากขึ้นนะคะ ก็ลองมารับฟังมุมมองมุมมองนึงของเจนแล้วกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ หรือว่ากดติดตาม Hidden Moon Reader นะคะ เป็น กำลังใจด้วยนะคะ เพราะว่าเจนก็จะกลับมาพร้อมกับเทคนิคอีกมากมายนะคะ ก็จริงๆอ่ะเจนก็อย่างที่เจนบอกไปเนอะว่าเทคนิคของเจนมันอาจจะไม่ได้แบบตรงตามทฤษฎีตำราแบบเป๊ะๆแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เจนเจอมาจริงๆ เจนประสบพบเจอจริงๆ แล้วเจนก็สามารถผ่านพ้นปัญหานี้ไปได้ด้วยตัวเองจริงๆ เจนก็ หวังว่าแบบ มันจะเป็นประโยชน์นะคะ ให้กับหลายๆคนที่กำลังศึกษาไพ่อยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะคะ คลิปนี้เจนก็ต้องขอลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย